สุดยอด ปีงามๆขาลายประมาณนั้น ในขาที่กินนี่สุดตับเลยครับ
อ่ะสวิตดัดสวัสดีทุกคนเนาะคลิปนี้เอามีแนวสิบอก คือผู้ติดตามมาฮอด พันคนแหละแล้วก็ครบ มกขอบใจแล้วก็ขอบใจทุกๆคนเนาะที่กดติดตามให้เฮาแล้วก็ มื้อนี้ เฮาสิมาฉลองครบพันคน หรือว่าพันผู้ติดตามพัน ซับสไครเบอร์ โดยการ นี่เลย คาแบน้อยกินคนวะ แต่ก็ขอบใจมายังทุกคนเนาะที่กดติดตามให้เฮา ตอนนี้คนผู้ติดตามเฮาก็ฮอดพันคนแล้วแต่ว่า เวลารับชมหรือเวลาเบิ่งของเฮายังบ่ฮอด สี่พัน ชั่วโมงเทื่อเฮาก็ยังบ่สามารถผ่านกฎได้ วันนี้เฮาก็เลยพากันมาเฮ็ดครัวแบน้อยกินเนาะ ฉลองคนว่า อ่ะตอนนี้เฮาก็ได้ทำการเผาแล้วเนาะ เหลืองไอ้ห้อยเพิ่นว่า มันสุกแล้วนี่เนาะ โอ้ ลีน
สุก
น้ำลายแตกเลยรุ่น
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
น้ำลายแตกเลยรุ่นนี้
ถ่ายผมครัวหลายเลยเด้อ
อย่าให้เขากลัวนะ กลัวสีดำ
โอ้โต้ย
ฮะ
แม่
ค่าโค้ง
โอ้ เนื้อเน้นๆดีว่ะ
เอาแต่เครื่องในออกวะ
จังหวะนี้สิก้อยข้าวควงกันวะ ควงแบะ สุดยอดไปเลยวะ <laughs> มีก็มีตรงๆครับ เฮ้ย ถ้าจะว่าลงโค้งเลยนะตับยอน
โอ้แยกบ่ตรงนี้
เออ คัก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 
ไอ้มง
ขาโค้งมึงได้จากบาทได้ไหม อืม
อะไร
อืม
ใส่นี่เลยเดี๋ยวบีครับ
บ่ต้องแยกแยก เอากินตัวแซ่บก่อน
ตับยอน
ครับผม
อ่า
อืมอืม โอ้ตัวนั้นบีสดนะ
พี่สดสดเลย
อะไร
ฮะ
ระวัง
เอาโลดเอาโลดเอาโลด
บ่ต้องห่วงอ้ายไปเลยดอก เรื่องนี้บ่ต้องห่วงอ้ายแล้วเรื่องนี้
ได้ได้ได้บ่เอาดิบบ่
อืมครับ
เอาตี
อืมมาผักกัน
กินคลิป
ตับหวาน ตับ สุดยอดไปเลย
โอ้สุดยอดเลย
ที่ซื้อของไห่เนี่ย อืม
ดังเลยมี กินว่าคันมีหนาไอ้ดังเลยแหละกูเบิ่งคัก
เบ้เบ้
อะไรนะคอมเมนต์มา
บังบอก
<laughs> มันคือยอดงามเลย นี่คือเขาเรียกว่าตับยอดนะ อืม
ครับเรียบร้อย ได้หามได้ห้าหมื่นแล้ว
อืมสุดยอด ข้าวโครง สุดจัดเลยเนาะ
เป็นโหลดหลา หลายคนรวย
ชิชวนเสือของไห่
ก็ยังมันอยู่
อืม
อืมขายเนาะ เจ้าเพียบเด้อ เด้อเขาเพียบมันใส่ไปใส่หมอนเอออย่างเงี้ย ใส่เลยครับทำมัน เบเบอ่อนเนาะ
หลังไม่น้อย
ครับ
มาเด้อทุกคนเด้อ อ่าอันนี้คือ เนี่ยวะขลังมันบ่ <laughs> มา มาไขหลังมันเว้ย ดีในที่
น้ำข้าวแห้ง
线路输入。
เอ็นจังไรนี่นะ เอาไปเลยวะอาจารย์ เราไปพูดเลยจะบอก
蓝牙模式。
หายแล้วขอเปิดเพลงเปิดเพลงไทยไปแล้ว สุดยอด ปีงามๆ ขาลายเป็นยังไงครับ ในขาที่กินนี่สุดตับเลยครับ
อันนี้มันก็กินได้เลยทุกคน เดี๋ยวจะลองจีบดู
โอ้ยเป็นสี่
นี่เขาดึงออกมาทุกคน
ลองเนี่ยกินได้แดนนี้
แล้วก็จะ
ใส่ล้วน
อืม วันนี้เราก็พากันเฮ็ดกินแบบเป็นโตไปเลยว่าอยากโซนใดป้าดเอา นี่คือซีนสัตว์ เจียวคมๆ อ
ไปมันกันดูพวกนั้นแหละ
ืม ยอด
เอาครับ
อืม
โอ้ยบน
จัดมาวางทวนแล้ว
บนลงลายก็ได้ทีพอที โอ้มึงสมัครเลงเลย
อืม โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ที่พ่อที่ทำนี่นะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ กดติดตามให้เราแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า